สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม KnightCore Kingdom ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือน่ารักน่ารักภาพสวยอีกเกมนึงนะครับ ที่ตอนนี้จะเปิดทดสอบอยู่ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ในส่วนของการสมัครเข้าเล่นเกมนี้นะ ตอนแรกมันจะมีปุ่มนี้ให้เรากดนะครับ แล้วก็กดติ๊กขึ้นมานะครับ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยตรงรูปที่มันเป็นรูปคนตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายของจอนะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มานะครับ ให้เรากดเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็คือกดปุ่มตรงนี้นะฮะปุ๊บ อ่า มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ แล้วก็จะมีการแบบใส่ไอดง ไอ ดี ให้กับเรานะครับ ไอ ดี จะอยู่ด้านบน แล้วก็ด้านล่างก็คือรหัสนั่นเองนะครับผม เมื่อมันใส่สมัครให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดปุ่มนี้ แค่นั้นเราก็สามารถที่จะเข้าข้างในตัวเกมได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเล่นสักแป๊บหนึ่งก่อนละกัน โอเคครับ ก็ได้ลองเล่นไปละนะครับ นิดนึงนะ ตอนนี้เลเวลสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกราฟิกกันหน่อยนะครับ ว่ามันปรับตั้งค่ายังไงนะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของหน้าตัวเกมแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ กดเข้ามาตรงนี้นะ ด้านบนซ้ายนะครับ กดติ๊กเข้าไปอ่า มันจะมีตรงนี้ครับ เด้งขึ้นมา แล้วก็กราฟิกเนี่ยจะอยู่อันนี้นะครับ อันสุดท้ายเลย ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ เลื่อนมาอันที่สอง เนี่ย แล้วก็มาติ๊กอันนี้นะครับ นี่เห็นไหม ภาพมันจะสวยขึ้นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงดนตรีนะครับ เสียงพวกการกดปุ่ม การต่อสู้อะไรต่างๆนะครับ เสียงการพูดอะไรพวกนี้นะครับ ก็มาปรับเอาได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ยนะฮะ มันมีแบบว่าให้เรามากดรับอะไรสักอย่างจากตัวละครน่ะนะครับ เนี่ยอย่างนี้ฮะ เห็นไหมที่เรามีอยู่อ่ะเป็นตัวละครนะครับ พอเรากดรับปุ๊บนะครับ มันจะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะกดเข้ามาดูนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเหลืองนี่ก็ได้นะ นี่ครับ อ่า อันนี้เป็นพื้นที่ที่ผมเอ่อยึดครองมาได้แล้วนะครับ ผมก็จะเป็นด่านที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ คิดว่าตัวเกมมันยังมีอะไรอีกนะครับ ที่ผมยังไม่รู้ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่าผมแค่เลเวลสามเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เอาตัวอย่างคร่าวๆของเกมมาให้ดูนะครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ตัวเกมอย่างที่เห็นนะครับว่ามันสามารถเลื่อนดูในส่วนของพื้นที่ต่างๆได้นะครับ อ่า แล้วก็มีแบบซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะ เวลาที่เข้าไปต่อสู้นะครับผม อ่ะ ทีนี้เรากดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ จะเป็นการกดเข้าไปยังด่านที่เราจะต่อสู้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกก็คือเรายังเอ่อยึดครองได้ไม่ครบเลยนะครับ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นเราก็กดเข้ามาครับนี่มันก็จะพาเราไปยังด่านที่เราจะต้องไปต่อสู้เห็นไหม มันจะเป็นพื้นที่ยึดครองแบบนี้นะครับ ผมก็นี่ฮะ ด่านแรกเนี่ยผมทำการยึดครองไปแล้ว เลเวลหนึ่งนะครับ ต่อมาก็มาดูอันนี้หน่อยนะครับ นี่ต่อไปจะเป็นด่านอันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย นี่ฮะ ปุ๊บ นี่ครับ อ่า มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็คือ เอ่อ มันก็คือแบบว่าให้เราไปต่อสู้เรื่อยๆนั่นแหละนะครับผม เวลาที่เราจะไปต่อสู้ก็คือเรากดตรงนี้นะครับ จะเสีย energy ด้วยนะครับผม ทีนี้ด้านล่างก็คือตัวละครของเรานั่นเองนะครับ เรากดติ๊กที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับ กดติ๊กไป อ่า มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าการจัดทีมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดติ๊กเอาตัวละครออกได้ แล้วก็เอาตัวละครอื่นเข้าไปแทนได้นะครับ อ่า แต่ว่าผมเอาทีมนี้แหละโอเคแล้วนะครับผม ส่วนอันเนี้ยนะครับ ก็คือจะเป็นแบบลูกน้องอ่ะนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับ เรากดสลับมาได้ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนลูกน้องได้ว่าเราจะเอาลูกน้องคนไหนอะไรยังไงลงไปนะครับ ซึ่งตัวลูกน้องเองเนี่ยก็จะมีสายของมันนะครับ เนี่ยเป็นสายธนูสายเวทอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สายโจมตีใกล้ประมาณนั้นน่ะนะครับ รวมถึงตัวละครก็จะเหมือนกันครับ เห็นไหม มันจะมีแบบสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ว่าตัวไหนเป็นสายไหนนะครับ ก็ลองดูดีๆแล้วกันนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปต่อสู้แล้วกันนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะ อ่า ภาษาก็อย่างที่เห็นนะว่ามันจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับผม นี่มาแล้ว อ่า ภาพสวยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ฮะ โอเค ตรงนี้ผมขอเอ่อกดข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องอยู่ดีอ่ะ ภาษาจีนนะครับ ก็เดาๆไปนะครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่า นี่เห็นไหม ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวศัตรูที่เราจะต้องเจอนะครับ แล้วก็เอาตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ มาวางตรงจุดนี้ครับผม ซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไอ้เจ้าเลขตัวเลขเนี่ยขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นแบบเลขตรงนี้นะ ขอพูดเป็นมานาแล้วกันนะนะครับ มันจะมีการแบบว่าเวลาเราเอาตัวละครลงไปใช่ป่ะ เนี่ยสมมติผมเกี่ยวกดติ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาลงปุ๊บเห็นไหมฮะ มานามันจะมีการแบบลดลงนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มตามระยะเวลาของมันนะครับ อ่ะ เอาตัวลูกน้องลงด้วยนะครับผม ไม่งั้นนี่สู้ไม่ได้นะครับ อ่ะ โอเค นี่เห็นไหม มันจะค่อยๆลงไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวครบเจ็ดแล้ว โอเค จัดไปครับ เอาลงมาใหม่ครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของการต่อสู้นะครับ แล้วก็พื้นที่มันจะค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาตัวละครเนี่ยลง ลงไปใกล้ขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ไอ้ลูกน้องลงไปหน่อย เพื่อน เออ จัดไปครับ ช่วยกัน ช่วยกัน นี่ ถ้าขึ้นเป็นทองๆแบบนี้แสดงว่ากดใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ แล้วก็กดเลย ปุ๊บ นี่นะ อ่า นี่ เราสามารถกดสคิปข้ามได้นะครับ อืม โอเคนะ เป็นเกมที่น่าสนใจเลยแหละนะครับผม ผมว่าโอเคมากนะครับ ภาพสวยด้วย แต่เท่าที่ผมเล่นนะตอนนี้ยังไม่เห็นว่าจะมี auto นะ นะครับ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ ถ้าเล่นไปเรื่อยจะมี auto หรือเปล่า อ่า เรียบร้อย นี่ก็คือสู้เสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือบรรยากาศการต่อสู้นะครับ ก็ อ่ะ เรายึดครองเสร็จแล้วในพื้นที่นี้นะครับ โอเค สามดาว ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ นี่ครับ อ่ะ ต่อไปก็ไปยังด่านต่อไปได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะ เอ้ย มันจะมีสอนอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ไหนเราดูดิ อ่ะ โอเค อันนี้ครับ กดเข้ามาดู เฮ้ย อันนี้จะเป็น dungeon อะไรหรือเปล่า อ่ะ ลองกดติ๊กเข้าไปนะครับ อืม อย่างที่บอกนะว่าระบบมันยังมีอะไรอีกเยอะนะครับ ผมเล่นมาแค่นิดเดียวเองนะครับผม อ่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย เฮ้ย อันนี้ เอาตัวละครลงไป
相手があなたを。
อืม เสียดายตรงที่มันอ่านไม่ออกนี่แหละนะครับ ก็จะต้องเดาๆไปก่อน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลองกดเข้าไปสู้ดูแล้วกันนะ อ่ะ จัดไปนะครับผม โอเค มันเตือนอะไรมาสักอย่างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาแล้วครับนี่ โอ้ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ ไหนดูดิ โอ้ ในส่วนตรงนี้ก็คือเราไม่ต้องเอาตัวละครลงเลยนะครับ คือมันลงมาให้อยู่แล้ว เวลาที่เราจัดทีมมาเสร็จอ่ะ เออ ว้าว เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ นี่ โอเค เอาละครับ ฮิวให้เพื่อนครับผม นี่ ตัวนี้ตัวฮิวฮะ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ อุ๊ย แต่ว่าฝั่งนู้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เฮ้ย สู้ไม่ได้ว่ะ อันนี้เป็นการ พี วี พี อะไรหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้ เรียบร้อยเลย สู้ไม่ได้ จอดครับ จอด งานนี้จอด แต่คือถ้าเกิดว่าตัวละครตายเนี่ย มันจะมีในส่วนของช่วงเวลาที่มันสามารถฟื้นได้ด้วยนะครับ เออ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ย ด่านเนี้ยมันจะฟื้นได้หรือเปล่า แต่ว่าด่านที่ไปต่อสู้ก่อนหน้านี้เนี่ย คือมันฟื้นได้นะครับ สรุปก็คือแพ้นะ เมื่อกี้นะครับผม โอเค สู้ไม่ได้นะครับ ก็กดออกไปนะครับ เออ เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีระบบอื่นๆอีกเห็นไหมฮะ เยอะเลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวกดก่อน กดผิดนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรากลับมาที่ในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้นะครับ มาดูตรงด้านล่างตรงนี้หน่อยนิดนึงนะครับ อ่ะ กดเข้ามาตรงนี้นะ อ่า ในส่วนตรงนี้ก็คือเนี่ยครับ มันจะเด้งขึ้นมาเนาะ เป็นในส่วนของตัวละครที่เรามีอยู่นะครับ นี่ฮะ ตัวละครพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัพกงอัพเกรดได้แล้วก็อัพดาวได้ด้วย อย่างเช่นนี้มันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเราอัพได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดติ๊กเข้าไปนะ อ่า นี่ครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็สามารถกดอัพได้เนี่ยเดี๋ยวก่อนกดปุ่มนี้ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ อัพได้แล้ว ปึ๊บ เข้าไป อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะอัพดาวได้ก็กดอัพไป นี่ฮะ จัดไปเลย นี่ครับ อ่า ปึ้ง โอเค เรียบร้อยมาแล้ว อัพแล้วครับ กลายเป็นสองดาวแล้วนะครับผม อันนี้เป็น ทรี ดี ได้ปะ อ๋อ ปรับให้มันเป็น ทู ดี หรือว่า ทรี ดี ได้ด้วยนะครับ อ่า โอเค ดูแบบ เอ่อ ความสามารถของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ตัวอื่นไม่มีแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะ เอ้ย จริงๆมันก็อัพได้อีกนี่หว่าเนี่ย ตัวอื่นนะครับเนี่ย ก็กดอัพไปนะครับ คือรู้สึกว่าถ้าให้ผมเดานะ ก็คือจะเป็นการอัพ เอ่อ ได้ไม่เกินกับ เลเวล ไอ ดี ของเรานะครับ เลเวลตัวละครอ่ะ เออ อันนี้ก็น่าจะเป็นการใส่อาวงอาวุธอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องเล่นไปอีกนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ มันถึงจะปลดล็อกให้ อ่า โอเค เรียบร้อย อ่า ตัวละครความสามารถเพิ่มเติม เฮ้ย ตัวนี้ด้วยดิ อัพไป นี่นะ อ่า เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้นะครับ ก็คือด้านบนตรงนี้นะ กาชาจะอยู่อันนี้นะครับ กดเข้ามา นี่ ระบบกาชาของเรานะครับ ก็ อ่า เวลาที่เราจะสุ่มเนี่ย เราจะต้องเสียเพชร สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งณตรงนี้มันแจกผมมาทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ย มันจะมีการให้เราสุ่มฟรีๆด้วย แล้วก็สามารถรีโดได้ด้วยนะ เออ อ่ะ โอเค มากดเลยแล้วกัน เปิดไป นี่ครับผม โอ้ มีปลดล็อกอะไรเพียบเลยว่ะ มาครับ จะได้ตัวละครแบบไหน มาแล้วจ้า ฮึบ ว้าว อันนี้ดาวเดียว
今日は私と一緒に
ดาวเดียว
武術の極意を極め。
ปึ๊บดาวเดียว โอ้โห โอ้ย โอ้ นึกว่าจะมีอะไรดีๆมา โอ้ มีอาวงอาวุธมาด้วยนี่หว่า โอเคฮะ ตามนี้นะครับ เรียบร้อย
騎士の職務に
เปิดได้อีกครั้งหนึ่งอะ ก็เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะ
私。
มีปลดล็อกอีกแล้วครับผม ดูดิ เพียบเลยอะ
俺が前に出る。
อ่ะ เฮ้ย อ้าว สรุปได้ตัวละครมาตัวเดียว แล้วก็ตัวซ้ำด้วย นอกนั้นจะเป็นอาวุธหมดเลย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยนะครับก็
騎士の職務に私の人生のすべて。
ลองมาดูแล้วกันนะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนหน้าตู้อะนะครับ
素敵な音楽は。
เนี่ย มันก็จะมีแบบตัวอย่างพวกตัวละคร
今日は私と
俺が前に。
ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยให้เราดูนะครับ
武術の
นี่เห็นไหม
先人の
อ่า แล้วก็ตัวตู้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอีกนะ เห็นไหมฮะ
苦難を受ける民が助けを求めて。
เนี่ย ตู้การเปิดนะครับ แต่ว่าจะใช้ของอย่างอื่นในการเปิดแทนนะครับ
騎士の職務に。
レオンハート城の栄光を取り戻すことが。
เมื่อกี้ใช้เพชร แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยโอ้โห ตัวละครดีๆก็ยังมีอีกหลายตัวเหมือนกันนะ
科学技術っていうの。
เนี่ย ดูดิ
肉体には
เห็นป่ะ
新しい世界には。
อ่ายังไงก็ลองเข้ามาสุ่มดูแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่จะเล่นเกมนี้แบบจริงจังนะ เออ แต่ว่าย้ำอีกรอบนึงก็คือ ตอนนี้มันแค่เป็นโค้ด Beta เท่านั้นนะครับ ทดสอบอยู่ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมาให้เราทำการจัดธงจัดทีมนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อสู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมาแทนได้นะครับ อย่างเช่น อ่า ผมจะเอาตัวนี้ออก แล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาแทน เนี่ยฮะ อย่างนี้ครับ เพราะว่ามันสองดาวแล้วเนาะ มันน่าจะเก่งกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันคนละสายนะ เห็นไหม เนี่ย ตัวนี้สายเวทอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ ควรจะติดตัวที่มันเป็น support ลงไปด้วยนะครับผม เออ อ่า โอเค เรียบร้อย อ่า ประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วนด่านอื่นๆ มีอะไรอีก อันนี้เรากดเข้ามาดูซิ อันนี้ก็ เอ่อ ไม่แน่ใจนะ นะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับผม น่าจะเป็นการอัพอะไรหรือเปล่าเนี่ย พื้นที่ที่เรายึดครองไปแล้วอะนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเลเวลขึ้นอยู่นะครับผม เออ น่าจะอย่างนั้นมั้งนะ เออ ดาวหมดเลยนะครับ เออ แล้วก็มันมีสัญลักษณ์เนี่ยขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ น่าจะเป็นการเก็บกงเก็บเกี่ยวอะไรได้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยเวลาตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เออ สามารถเก็บกงเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ด้านบนตรงนี้นะครับ มีหินมีไม้อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะมีการเก็บเกี่ยวได้นะ เออ ต้องเล่นไปอีก ต้องเล่นไปอีกนะครับ อันนี้เอาแค่แบบช่วงแรกๆมาให้ดูแล้วกันนะครับผม เอาล่ะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมจะเอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเล่นก็โหลดได้เลยนะ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตรงหน้าเมนูตรงนี้นะครับ มันจะมีด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย มันจะมีพวกซองจดมงจดหมายอะไรเงี้ยนะครับ ให้เราลองกดเข้ามาดูเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ อันนี้น่าจะเป็นความสำเร็จนะครับ นี่เห็นไหม อ่า แล้วก็มากดรับของรางวัลได้นะครับ เนี่ยมันจะมีขึ้นมาเตือนอยู่เห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะเป็นระบบ Season Pass นะครับ อ่ะก็กดเข้ามา แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ มันจะขึ้นมาช้านิดนึง โอ้ มีหลายอย่างจังเลยวะ เออ นะครับ ไม่รู้อะไรบ้างนะ ภาษาจีนหมดเลย ต้องค่อยๆเล่นไป แล้วก็ค่อยๆเดาไปนะครับผม อ่ะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ไปละ ไว้เจอกันครับ สวัสดีทุกคนครับผม